ฮุนได
Hyundai H1 มาใส่
สีสวยว่ะคันโน้นอ่ะ
มึงดูคันนี้สิจะไปดูอะไรคันนู้นเรานี่ชอบแม็กใช่ไหมเอาแม็กก่อนเลยเอา
เอาอีกแล้ว สี
VF-04 สีดำ black
ดำเงา
ก็เป็น6รูอ่ะก็คือ SUV 6รูคือ SUV น้ำหนักเบาก็เป็นค่าย Vage หน้ากว้าง8 นิ้วครึ่ง
ขอบเท่าไหร่18
ขอบ18ครับผมตามมาต่อด้วยนี่เลยไฟกระยางบิดตาโตน
บิดสะโตนนะ
บิดตาโตน
ต้องอ่านให้ชัดด้วย บิดสะโตน
บิดตาโตนเนี่ย2
ครับ
3 5 5 5 18ถ้าล้อ18จะไปใส่ยาง19ไม่ได้นะหรือใส่ยาง17ก็ไม่ได้นะต้องใส่ยาง18เหมือนกัน
18 พูดตามใหม่
เผื่อเขาไม่รู้
พูดตามใหม่
อ่ะมาพร้อมกับนี่ครับ Profender เป็นรุ่นอะไรวะ
ฟิตป่ะฟิตซี
มันเหมือนฟิตซีนะ
กับฟิตซีนี่ไงก็เขียนอยู่ฟิตซี
เหรอ
โอ้ขายมาแสนกว่าคันไม่รู้ได้ไงวะ
โอ้ยแต่ว่าคันเลยเหรอ
ใช่ใช่
เยอะไปไหมอ่ะ
ไม่เยอะหรอกเราขายระดับนี้แหละ
เฮ้ยโหเอา ก็เป็น strut เนี่ยมันเป็น strut นะปรับเกลียวนะความสูงต่ำของรถน่ะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยปรับได้เลย
แล้วปรับความนุ่มความหนืดตรงไหนด้านหน้า
ความนุ่มความเนินนี่ครับเป็นหัวปรับตรงนี้เสียบหัวตรงนี้หมุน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 
จะมี เดี๋ยวเขาจะมีนี่เปล่าเม็ดมะขามให้ใช่ป่ะ
เม็ดมะยม
ไม่ยอม
โอ้โหนี่เห็นไหมเนี่ยแค่เม็ดเอาแค่มะยมพอมะขามมันก็ใหญ่ไป
อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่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 
แต่จริงๆมันก็น่าเป็นเม็ดมะขามนะว่าดูเม็ดมันใหญ่เหลือเกินเนี่ย
ใช่ใช่
มะยมมันน่าจะเล็กกว่านี้นะอันนี้หลังอยู่ตรงนี้เลย
ด้านหลังก่อนตรงนี้โอ้ยอย่างนี้
ด้านหลังก็มีตัวเลขบอกนะ
มันเป็นอยู่ท่าไหนพี่ท่านี้หรือท่านี้
อันนี้
นี้
ท่านี้
เอ๊ะมันอ๋อจะปรับข้างล่างง่ายๆ
เนี่ ย หมุนได้เลยตอนนี้อยู่ที่เบอร์4นะ5 6 7 8ก็หมุนได้เลยแล้วแต่อยากจะขี่เบอร์อะไรมันไม่เกี่ยวกับไฟว่าประหยัดไฟเบอร์5นะไม่ใช่นะ
อะไร
ไม่เกี่ยวอ่ะ
คือมันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ก็เห็นมีเบอร์นึกว่าแบบว่าเครื่องไฟฟ้าไงประหยัดไฟเบอร์5ไงไม่เกี่ยวนะ
โอ้ย
อันนี้เบอร์1อ่ะนุ่มสุด
ไม่กี่ระดับ
อันนี้น่าจะ8
ไม่ใช่มันมีทั้งหมดปรับได้กี่ระดับ
8
8 ระดับอ๋อตามเบอร์นี่เลย
ตามเบอร์นี้เลย8แต่ข้างหน้าเนี่ย16 ข้างหน้า16ข้างหลัง8ความละเอียดก็
ข้างหน้าเลย
อาจจะต่างกันนั่นแหละเพราะเบอร์มันเยอะกว่าแต่จริงๆเกลียวมันก็คงจะไล่ๆกันนั่นแหละแต่ผมก็ไม่รู้มันไม่ใช่วิศวกรเลยเนี่ย
มั่วปะเนี่ย มั่วปะเนี่ย
เขาให้มาพูดแบบนี้มั่ว
มั่วใช่ไหม เออ
อ้าวนี่ไฮไลท์เลย
มีเหลืองเหลืองอะไรวะเนี่ย
โอ้อันนี้นี่ไฮไลท์เลย
อ๋อหูฟัง
ไม่ใช่ไม่
ไม้
ก็ไม่ใช่
ไม้ก็อิน
ไม่ใช่เป็นตัววัดลมอัตโนมัติคือเซ็นเซอร์ตัวนี้จะอยู่ในล้อเลยอยู่ในล้อเลยแล้วก็ยางปิดอีกทีนึงคือเขาจะวัดแรงดันลมเนี่ยแบบ real time
นั่นแน่
นี่
มันแปลเป็นไทยว่า
ไม่รู้ แบบ real time คือว่าเดี๋ยวเนี่ยพอฝังไว้ปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยสำคัญนะมันเหมาะกับรถที่ใช้ซีรีส์สูงๆเนี้ย คือมันแพงอะ
อย่างแพง
ยางมันแพงยางมันแพงล้อมันแพง
คือ
ทีเนี้ย
พูดง่ายๆว่าคือ
ยางรั่ว ยางอ่อน
เรารู้ก่อน
เรารู้เลยเซ็นเซอร์จะเตือนเลย
เขามาเตือนอยู่แล้วใช่ไหม
เฮ้ยแม็กยางอ่อนแล้ว
เฮ้ยพูดงี้เลยเหรอ
ไม่ใช่มันก็ติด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 
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเฮ้ยแม็กแม็กยางอ่อนแล้วเว้ยเฮ้ยยางอ่อน
ไม่
มันก็ไม่ได้เตือนแบบนั้นนะ
มันไม่ขนาดนั้น
มันก็จะเป็นเสียงอยู่ข้างในรถนะติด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 
อนาคตไม่แน่นะ
อนาคตไม่แน่นะ
อ่า
เรียกชื่อได้ด้วยเหรอ
ได้ด้วยได้ด้วย
พี่วางขาพี่วางขา เยอะเหรอ
ใช่ใช่
ลมอ่อนค่ะ
อืม
ล้อหน้าแต่ยางอ่อนค่ะพี่วางขา
พี่หว่างชื่อสว่าง
ชื่อสว่างแต่เขาก็ตั้งโปรแกรมว่าไงชื่อว่าง
อ่า ก็เรียกพี่หว่างขา
พี่วางขา
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยมัน อนาคตอาจจะเป็นงั้นอันนี้ก็แบรนด์
อ่าอ่า
steelmate นะขายเยอะร้านผมอ่ะเฮียสั่งที
กี่คันกี่คันขายไปแล้วกี่คัน
ตอนสั่งมา30อ่ะขายไปประมาณ70แล้ว
เฮ้ย
ฮะ
เอาแบ่งกันไปนี่ไงชุดหนึ่งมีสี่อันก็
ไม่ใช่สั่งมา 3-4 รอบแล้ว
อ๋อ
สั่งมา 3-4 รอบแล้วไม่ได้แบ่งกันไปล้อละคัน
ก็แบ่งกันไป อ่าล้อละคัน
ล้อละคันคันละล้อ
คันละล้อ เอออะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูว่าช่างเขาติดตั้งแล้วเป็นไง feeling เป็นไงดีไม่ดี
รถตู้อีกแล้วเนี่ยวันนี้พาใครไปประชุมเลยเนี่ย
พามิกไปประชุมครับ Hyundai H1 นะครับ กับล้อ Vage สเปคตรงจัดช่วงล่างเป็น Profender feeling ไม่ต้องบรรยายเยอะแล้วครับ ตามชื่อเขาเลยครับ Profender ตอนนี้มาแรงสุดออกวันออกหลายคันวันละหลายคัน เป็นโช้คที่ขับสบายนะ เป็นโช้คระบบ monotube ที่ขับค่อนข้างสบาย ไม่ตึงไม่ตั้งนะครับผมแต่ว่าตัว H1 ตัวนี้ก่อน Staria เนี่ยมันก็จะจัดทรงไม่ได้นะครับเป็นโช้คที่ปรับความหนืดได้นะครับแต่จะจัดทรงไม่ได้ไม่เหมือนตัว Staria ที่ยังสามารถ standard load ได้แต่ตอนนี้เป็นสเปค standard feeling เรื่องอาการโคลงเคงเนี่ยจะบอกหายเลยก็ไม่ได้นะแต่ว่าเหลือน้อยโคลงเคงลดลงเยอะแบบค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับกระด้างไหมเป็นโช้ค monotube ที่พี่แมนรู้สึกไม่กระด้างเลยครับขับสบายครับหนึบไหมก็ขึ้นอยู่กับความปรับการปรับเบอร์แล้วกันถ้ารู้สึกยังมีความโคลงเคงเหลือเงี้ยก็ปรับความหนึบเพิ่มนะครับแต่โดยรวมผ่านครับเป็นโช้คอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นทางเลือกสำหรับตระกูล MPV เช่น Hyundai ได้เลยนะครับผม Vage VF-04 นะครับผมยาง Bridgestone 23555 R18 สเปคตรงนะครับดูความสวยงามแหมมันเข้ากับรถจริงๆครับ standard ก็จะประมาณนี้นะดูดีขึ้นไหมมิก
ดูดีเลยดุดุ
มีเสน่ห์ขึ้นเลยก็เดี๋ยวฝากผลงานไว้เลยนะครับ KC Racing นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากจะแตก Hyundai นะครับหรือรถรุ่นอื่นนะครับก็ลองแวะเข้ามาปรึกษาเราได้นะครับพี่แม่แล้วก็ทีมงานช่วยกันอยู่หน้าร้านอยู่แล้วนะครับช่วงวันเสาร์ก็เยอะๆนิดนึงนัดคิวก่อนวันธรรมดามาได้ตลอดเลยนะครับวันอาทิตย์ก็เปิดนะครับแต่จะปิดเร็วนิดนึงก่อน5โมงก็ฝากผลงานทุกช่องทางนะครับ YouTube Instagram นะครับ TikTok ทุก Channel นะครับ KC Racing นะครับพี่แมนดูแลให้ 100% คันแน่นอนนะครับวันนี้พี่แมนก็ขออนุญาตลาไปก่อนเอารถไปส่งลูกค้าก่อนสวัสดีครับ
Yeah, don't you wait, just come on over now. I've been trying to give it to you all night. What's it gonna take to get you all alone?